ร้อนแรงเหลือเกินนาทีนี้ ท่านไหนไวกว่าก็รับไปนะครับ กับวัตถุมงคลที่มีมวลสารหลักร้อยล้านบาท หัวใจสุริยัน หลวงพ่อสุริยัน โฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็นจังหวัดมหาสารคาม พระเกจิอาจารย์นักพัฒนา ผู้สร้างตำนานทอดกฐินหนึ่งร้อยล้านบาท วัดแรกในเมืองไทย ปัจจุบันมีสมาชิกในกลุ่มวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุริยันมากกว่า หนึ่งแสนคน และปีนี้เป็นปีสุดท้ายที่หลวงพ่อสุริยันท่านจะจัดสร้างวัตถุมงคล ตั้งแต่ปีหน้าเป็นต้นไป ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ถึงปีพศสองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ งดจัดสร้างวัตถุมงคลของหลวงพ่อสุริยันเป็นระยะเวลา สาม ปี รุ่นสุดท้ายหัวใจสุริยัน ท่านไหนพร้อมเชิญครับ วัตถุประสงค์ในการจัดสร้างเพื่อนำปัจจัยนำรายได้ทั้งหมดร่วมก่อสร้าง พระนั่งเมืององค์ใหญ่สูง หนึ่งร้อยหกสิบแปด เมตร ประดิษฐานณวัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม ท่านไหนอยากได้รายการไหนจิ้มมาได้เลยครับ พระสมเด็จทรงสัตว์มงคล รุ่นหัวใจสุริยัน หลวงพ่อสุริยันโฆสปัญโญ วัดป่าวังน้ำเย็น จังหวัดมหาสารคาม รุ่นนี้จะได้ลุ้นด้วยกันทั้งหมด สี่ พิมพ์นะครับ หนึ่ง พิมพ์ทรงหนุมาน สอง พิมพ์ทรงปราอานนท์ สาม พิมพ์ทรงเสือ สี่ พิมพ์ทรงพญานาค ส่วนด้านหลังก็จะได้ลุ้น สี่ แบบนะครับ ก็จะมีเป็นรูปเหมือนของหลวงพ่อสุริยัน มีพิมพ์เต็มองค์ พิมพ์ครึ่งองค์ แล้วก็ด้านหลังเป็นหลังยันมีสองแบบนะครับ รวมเป็นสี่แบบ รายการที่ผมนำมาแบ่งปันทุกท่าน มีดังนี้ครับ เหรียญหล่อเนื้อโลหะ รายการที่สิบห้า เหรียญหล่อเนื้อนวะโลหะโบราณ ลุ้นเซอร์ไพรส์สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ผมมีแบ่งปัน หก องค์ องค์ละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท จัดส่งฟรีครับ รายการที่สิบแปด เหรียญหล่อเนื้อชนวน สร้าง สามร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ผมมีแบ่งปันแค่หนึ่งองค์ องค์ละ หนึ่งพัน บาทครับ ต่อไปจะเป็นรายการพระเนื้อผงนะครับ รายการที่ ยี่สิบสาม เนื้อผงมหามวลสารหน้ากากทองคำแท้ เต็มแผ่นฝังเพชรแท้ ฝังตะกรุดทองคำแท้ ห้า ดอก สร้างน้อย สามสิบหก องค์ ผมมีแบ่งปันจำนวน หนึ่ง องค์เท่านั้น ราคาจองออกวัดฟังให้ดีนะครับ หนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมเปิดแบ่งปันให้ทุกท่าน สองหมื่นห้าร้อย บาทครับ รายการที่ ยี่สิบสี่ เป็นงาช้างแท้ แกะสลักฝังเพชร ฝังตะกรุดทองคำแท้ ห้า ดอก สร้าง แปดสิบแปด องค์ ราคาจองออกวัด เจ็ด พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมเปิดแบ่งปันให้ทุกท่าน แปดพันห้าร้อย บาทครับ รายการที่ ยี่สิบห้า เนื้อผงมหาเทพสุริยันจันทรา หน้ากากทองคำแท้ ฝังตะกรุดทองคำแท้ สี่ ดอก สร้าง แปดสิบแปด องค์ ราคาจองออกวัด สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมเปิดแบ่งปันทุกท่าน ห้าพันห้าร้อย บาทครับ รายการที่ ยี่สิบหก เนื้อสายรุ้งนำฤกษ์พิเศษ ตะกรุดทองคำแท้ ห้า ดอก สร้าง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า องค์ ราคาจองออกวัด สองพันห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ผมเปิดแบ่งปันให้ทุกท่านองค์ละ สามพัน บาทครับ รายการที่ ยี่สิบแปด เนื้อว่านมหามวลสารรวมพุทธคุณ หนึ่งร้อยแปด ลุ้นตะกรุดทองคำ เก้าสิบเก้า องค์ สร้าง หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบ องค์ องค์ละ สามร้อยห้าสิบ บาท ท่านไหนรับ สาม องค์ หนึ่งพัน บาท เนื้อนี้มีแค่ ห้า องค์ครับ รายการที่ สามสิบ นี่คือรายการที่หลายท่านรอคอยในวันนี้ นี่คือลังกองบุญนำฤกษ์พิเศษ ตอกนำฤกษ์ทุกองค์นะครับ เป็นรายการลุ้นเนื้อ ลุ้นพิมพ์จัดสร้างน้อย สี่สิบห้า ลัง หรือเท่ากับ สี่พันห้าร้อย องค์เท่านั้น ลุ้นละ หกร้อยห้าสิบ บาท จัดส่งฟรี ท่านไหนรับสามลุ้น หนึ่งพันแปดร้อย บาท จัดส่งฟรี ผมมีบริการเก็บเงินปลายทาง ไม่บวกเพิ่มแม้แต่บาทเดียวครับ พิธีพุทธาเทวาภิเษกสุดยิ่งใหญ่เข้มขลัง ในวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า กันยายนที่ผ่านมา เวลา เก้านาฬิกาเก้านาที โดยมีพระเกจิอาจารย์ ร่วมปลุกเสก ยี่สิบหก รูปดังนี้ครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทธรรมอุทยาน พระอาจารย์ต้อมวัดท่าสะแบง พระภาวนากรวิสุทธิ์ รองเจ้าคณะจังหวัดสกลนคร หลวงพ่อสุริยันวัดป่าวังน้ำเย็น หลวงปู่เวิร์นวัดบุรพาโคกเครือ หลวงปู่ขำวัดหนองแดง หลวงปู่คีบวัดป่าสุทธาวาส หลวงพ่อสง่าวัดเขาไม้แดง หลวงปู่ประเสริฐวัดป่าเวรุวันอรัญญวาสี หลวงพ่อทองวัดบันไร่ หลวงพ่อมนุนชัยวัดป่าสัทธาธรรมวิทยา หลวงพ่อสมบูรณ์วัดโคกสลุด หลวงพ่อสายทองวัดดอนเกลือ หลวงปู่มหาตุ่มวัดศรีวิชัย หลวงพ่ออุดลวัดป่าดงเมือง หลวงพ่อรวยวัดส้มปล่อยน้อย พระอาจารย์อดิเรกวัดหนองทราย หลวงพ่อแก่นวัดสุวรรณรัตนโพธิยาราม พระอาจารย์มหาวัด วัดสมปรารถนาพุทธาราม หลวงปู่เถิงวัดบ้านอาลัย หลวงพ่อดุสิตวัดไผ่แขก หลวงพ่อทองหลางที่ปรึกษาเจ้าคณะจังหวัดขอนแก่น หลวงปู่ทองวัดหนองเรือ พระครูใบดีกาปฐม วัดป่านุกูลสันติ รัตนาราม หลวงปู่รอดวัดกุดชมพู พระครูประหลัดอาจาริวัฒน์เจ้าวาดวัดป่าวังน้ำเย็น ร่วมพิธีปลุกเสกอย่างเข้มขลัง